ขาวมากเลย
ยกลอง
นี่ทำหน้าเสมอลืม
หน้าเสมอลืม ทำหน้าพิตตี้ขายของดีสิ วันนี้เอาน้ำเสียงแบบใครดี
เอาเสียงเชอรี่ได้ไหม
พิตตี้
เดี๋ยวขอคิดขอคิดคำกัน
สวัสดีแบบพิตตี้นะคะ
เราต้องมีแบบพิตตี้ด้วยไหม
อ่าจะใช่ทุกสิ่งอย่างเลยก๊อปปี้เข้ามาหมดเลย เออ
หนูไม่ก๊อปปี้ได้ไหมหนูไม่ชอบก๊อปปี้
ไว้ ได้ได้หนูก๊อปใครล่ะ
ก๊อปตัวเอง
หนูก๊อปตัวเอง ไว้ขาหน่อยไว้ขาหน่อยขายเรียวๆไว้ไปเอ้ยโอ้ย
ถ้ารู้ว่าวันนี้ Live เราต้องใส่เสื้อตัวใหญ่
ขายอะไรเนี่ย
มันมาก ยังไม่มีคนดูเลย
ไม่มีคนดูเลยปิดกล้องกันเถอะเรา
ไปดูตัวเองได้ไหม
ปิดกล้องกันเถอะไหมเราไม่ดูเลยเหรอ เอ๊ะเสียใจจังเลยเอารองเท้าโชว์หน่อยไหม
นี่ไงมีคนดูคนหนึ่งแล้วเอ้ยสามคนแล้วนี่หรือเปล่า
รีหรือเปล่า
ยัง
นี่หนึ่งคนทัดไลน์หนึ่งคน
เจ็ดคนแล้ว
เจได้แล้วค่ะเย้ อะ
เอา
ขอเสียงต้อนรับให้กับ Baoji รุ่นใหม่มาใหม่จ้า ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Baoji กำลังเบื่อรุ่นเก่าเอออยากจะได้คู่ใหม่คู่ใหม่ Baoji ใหม่ๆมาแล้วที่ Taweekit Supercenter และที่สำคัญแปดร้อยเก้าร้อยไม่มี
ไม่ขาย
ไม่มีเออสี่ร้อยกว่าบาทพออะไรนะ
ฟรีแล้วคะ ฟรีแล้วคะไม่ขาย
ไม่ขายใช่ไหมให้ฟรี
ฟรี
สี่ร้อยกว่าบาทคุณลูกค้าขาสี่ร้อยสิบเก้าบาทเดี๋ยวเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นสี่ร้อยสิบเก้าบาทใครไม่ช็อปที่นี่จ่ายแปดร้อยเก้าร้อยไม่รู้ด้วยเด้อ เตือนก่อนนะเตือนก่อนนะสวัสดีค่ะแผนกนี้มีแต่สวยๆเออ ไม่ต้องไลฟ์ละ
อีกแล้ว
ไม่ต้องคุณรอดแล้ววันนี้คนสวยคนขายสวยกว่ารองเท้า
เรารอดแล้ว
รองเท้าสวยกว่า
เอาเหรอรองเท้าสวยกว่าเหรอโอ้ย
อย่าได้ให้หัวหน้าหนูดูเชียวว่าทำไมรองเท้าจะสวยกว่าคนขายนะคะ
อย่าอย่า อ่ะไปนำเสนอเลยนะ
ไม่สวัสดีก่อน
เอายังเหรอเอาสามสี่สวัสดีค่ะ
เอายังไม่ได้
เย้เอาขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้ตัวเองหน่อย ตั้งใจมากรอให้ถึงสามสิบขอให้ได้ทุกคนระหว่างนี้ขายไปเรื่อยๆนะคะใครยังไม่ได้แชร์ให้พวกเราเนาะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจทวีกิจด้วยนะคะ
เอออ่ะไปเลยไหมเรา
เริ่มต้นเลยไหม
มา
เอาเป็น
อ่ะมา อ่ะ
จะพูดอะไรแบบ เอ็ม ซีได้
ว้าวไปเลยค่ะ
พูดแบบ
ขายแบบ เอ็ม ซี นะคะยังไงคะเอ็ม
ขอศึกษาให้
ซีเขาเจอรองเท้าคู่นี้เขาจะพูดว่ายังไงคะคำแรก
นี่ค่ะนี่นะคะในส่วนของรองเท้าคู่ นี้นะคะ เราจะ create ลายให้เป็นเหมือนแบบว่าลายจะว่าสายฟ้าก็ไม่ใช่สายฟ้า แต่ว่าลายของมันเนี่ยจะเป็นลายรุ่นใหม่เลยนะคะ
เป็นพี่น้องกับสายฟ้าไหมคะ เป็นพี่น้องกับพายุไหมคะ
เป็นไฟฟ้าค่ะค่ะโยธา
อ๋อเป็นไฟฟ้า
ไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่ลูกของเอ่อแม่ชมเนาะใจเย็นๆเนาะ เอาเป็นว่าให้คุณแอนนะคะ เจ้าของที่ดูแลล็อก Baoji นะคะมา
เอา
บอกเล่านะคะอ้อแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าของเราเป็นของบริษัทนะคะ ที่ถูกเนี่ยเพราะว่าเราจัดสรรเอ่อที่สามารถแบบจัดซื้อได้ซื้อได้ง่าย ไม่ไม่หมดเงินเยอะ
อ่า
แบบว่าสามารถเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นได้อีก เราถึงได้ขายในราคาประมาณนี้นะคะ
อ่า บอกได้เลย คู่นี้ที่เราไปจ่ายที่อื่นคูณสอง
ใช่ค่ะที่อื่นก็อาจจะประมาณพันกว่า
อ่า
หรืออาจจะถึงสองพันก็มี
อ่า นี่ ไม่เชื่อลองไปเช็คราคาดู อ่ะ มาดูคู่แรกคุณลูกค้า อ่ะ สีเทานะ สีเทาตัดส้มค่ะ นี่ สีเทาตัดส้มของคุณผู้หญิงก่อนนะ คุณลูกค้ามีตั้งแต่ไซส์ไหนถึงไซส์ไหนเอ่ย
มีตั้งแต่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดเลยจ้า
สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด Baoji สีเทาตัดส้ม ส้มอ่อนๆนะ คุณลูกค้าแต่งลายด้านข้างประมาณนี้ ส้นประมาณนี้ อันนี้ส้นกี่นิ้วนะแอน
ประมาณสองสองสาม ประมาณสองเซนสอง
สองนิ้วเนาะสองเซน
สองเซน
สองเซนค่ะ ส้นอยู่ที่สองเซนนะ คุณลูกค้าเป็นผ้าตะข่ายนะคะ เป็นแบบผูกเชือก สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใครจะรับคู่นี้ราคาอยู่ที่
ห้าร้อยเก้าบาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าบาทจ้า รุ่นนี้นะห้าร้อยเก้าบาท ใช่ไหม ถูกไหม
สี่ร้อยสิบเก้าบาท
เอา เอาเอาใหม่แก้ใหม่สี่ร้อยสิบเก้าบาทค่ะ มีพูดผิดด้วยนะ อ่ะ คู่นี้สี่ร้อยเก้า สี่ร้อยสิบเก้าบาท Baoji มาใหม่จ้า คุณลูกค้า อ่ะ ไปดูแบบถัดไปจ้ะ
ต่อไปสีที่สอง
อ่ะ สีที่สองค่ะ
สีที่สองเป็นสีกรม
อ่ะ สีกรม ก็ยังอยู่ที่สี่ร้อยสิบเก้าบาท ชอบไหม ชอบไหม คุณลูกค้าลองดูนะ สีกรมตัดขาวค่ะ ด้านหลังเป็นประมาณนี้ค่ะ
พื้นของมันจะนุ่มมาก
ขาว ขาวมี ขาวมีไหมบ้างคะไซส์สามเจ็ดเอาขาวมาหน่อยแล้วคุณน้องอ้อ
ขาวล้วนเหรอคะ
ขาวล้วน ขาวล้วน ขาวอะไรอ่ะ ขาวมี แบบไหนบ้าง อ๋อ ขาวมีแบบไหนบ้าง โอเค อ่ะสี่ร้อยสิบเก้าบาทกลมจ้ะ อ่ะ ขาวล้วนโชว์หน่อยจ้า
นี่ อันนี้เป็นสีขาวล้วน
นี่เป็นขาวมาใหม่นะ โอเค อ่ะ สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะ คุณลูกค้า อันนี้ขาวล้วนเป็นผ้าตะข่าย สะอาดสะอ้านเลยนะคะเฮ้ย ดีเจเนี่ย เปิดขนาดนี้ไม่ให้เต้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหสามสิบคนแล้วอะอยู่ที่เพลงหรือเปล่าเนี่ย สามสิบคนแล้วอะโอ้โห ต้องขอบคุณดีเจนะ โอ้โห เปิดเพลงแบบสุดยอดมากเลยนะ อ่ะ คุณลูกค้าค่ะสี่ร้อยสิบเก้าบาท
ดูกันเองหรือเปล่าสามสิบคน
สี่ร้อยสิบเก้าบาท ขาวล้วนจ้ะ ขาวล้วนจ้ะ นี่ เฮ้ นี ขาวตัดเหลืองอ่อนเอาหาหน่อยจ้ะขาวตัดเหลืองอ่อน มีไหมเราไม่มีนี่ขาวตัดอะไรบ้าง
เขาตัดเหลืองอ่อนไม่มี อันนี้ของเด็กโอ้ย
สามเจ็ด เอามีขาวสีไหนอีกไหม ขาวตัดเหลืองอ่อนไม่มีคุณลูกค้า ขาวตัดเหลืองอ่อนไม่มีนะคะ
ของผู้ชาย
เอา เอาขอเนี้ยโชว์ขาวนี้จ้ะเผื่อถูกใจ
ตอนไหน
อันนี้เขาเรียกทรงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวบอกของอุ้ยทรงเหมือนรองเท้าคุณหมอใส่อะ
อันนี้จะเป็นรองเท้าหนัง
อ๋อเหรอ
รองเท้าหนัง
หนังเป็นแบบหนัง
อันนี้เป็นหนังนะคุณลูกค้า
แต่ว่าในส่วนของลายตัวนี้ก็จะเป็นแบบผ้า
อ๋อตรงนี้เป็นกำมะหยี่ให้โอ้ยสวยจังเลยขาวตัดฟ้าแล้วกันเนาะอันนี้
เขียวค่ะเขียว
เอาเขียวเหรอ
ใช่
มิ้นท์ค่ะมิ้นท์
โอ๊ยทำไมหัวเราะขอขอซื้อเสียงหัวเราะแล้วไปขว้างทิ้งได้ไหม
เขียวมิ้นท์
เอาไปขว้างทิ้งเลยอ่ะ
ใส่รอบๆ
อันนี้มีสองสีนะคะ
เอามีสองสีเดี๋ยวโชว์สีนี้ก่อนอันนี้เท่าไหร่นะสี่สี่เก้าจากคุณลูกค้าสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทถูกใจไหมคุณลูกค้าขาวตัดมิ้นนะขาวตัด
เขียว
สินค้ามาใหม่สินค้าขายดี
มิ้น สี่สี่เก้าเอาไปดูไปดูอีกอีกขาวหนึ่ง
อันนี้ค่ะ
เอ๊ะคนข้างหลังพี่ว่าต้องโยกหน่อยไหม เออเออเออ อะขาวตัดอะไรนี่
กลัวว่าเต้นแล้วจะโดนมอง
ขาวตัดอะไรนี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
เปิดตรงนี้ก่อนได้ไหมในลำโพงนี้
เอาเอาลำโพงถ้าคุณไม่เต้นคุณกอดลำโพงไว้เลยงั้น
ขายลำโพงหรือขายคนเนี่ย ลำโพงก็ขายนะคะลำโพง
ลำโพงก็ขายนะคุณลูกค้าเอ
เสียงดีเบสหนักแน่นมากเลยค่ะ
อ เสียงดีเบสหนักนะคะใครใครไม่เขาเรียกอะไรนะ สายอะไรนะสายย่อเหรอ
ใส่ใส่ตื้น
สายย่อต้องมีสายตื้นแล้วใช่ไหมสายตื้นต้องมีนะคะ
ในวงเล่าหรือว่าจะจะใส่
สายเมาก็ต้องมีค่ะ
สายเมาก็ต้องมีนะเอ
ใส่เมาส์ใส่เมาส์
อ สายเมาสายเมานะอันนี้ก็สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทจ้ะ โชว์ไปเรื่อยๆนะสีขาวก็จะโชว์ยากมากเลยว่ะกล้องพี่ก็จะแบบจับไม่ได้เลยอ่ะ โอ้จะขาวไปไหนนี่อ่ะสี่สี่เก้าจ้ะคุณลูกค้าสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทอ่ะไปต่อจ้า
เมื่อกี้น้องตรงสีตรงใช่ไหม
ค่ะที่กดแล้วต่อมาเป็น
สีชมพูพาสเทลหวานหวานเลยจ้า สี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้าดิ ส้นส้นก็ยังอยู่ที่สองเซนนะคุณลูกค้าส้นหนาเนาะ ส้นหนา หนาแล้วก็นิ่ม เป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศไม่มีอับค่ะคุณลูกค้า Baoji ใส่เบาใส่สบายใส่เหมือนรอยได้ สี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้า Baoji มาใหม่เอ๊ะทำไมรุ่นนี้เขาขายถูกจังเลยเนาะ
สวย
สวยด้วยขายถูกด้วยสี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้าใครจะรับทักมานะคุณลูกค้าอ่ะไปต่อจ้า
ต่อไป
อันนี้เป็นของผู้หญิงหมดเลยนะสีดำจ้า
ดำขาวค่ะ
ดำขาวค่ะ Baoji ดำขาวยังอยู่ที่สี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้ะ
เปิดเผยตัวจริง
นี่ สี่ร้อยสิบเก้าบาท ใครชอบนะเขาแบบว่าลายไม่ค่อยเยอะนะเรียบๆแต่ว่าสวยนะคุณลูกค้านี่
ใส่ทำงานก็ได้นะคะ
ใส่ทำงานได้นี่ดูดูเขาแต่งสุดยอดเลย สวัสดีค่ะบอกว่าพี่เปิ้ลมาด้วยโหอ่ะ
และ
สี่ร้อยสิบเก้าบาทสี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้านี่
เปิ้ล
อ่ะไปต่อ
พี่เปิ้ลไง
มีอันไหนอีก
ต่อไปเป็นรุ่นนี้พี่รุ้งรุ่นนี้ขายดีมากเพราะคนทำงานชอบมาถามหา
เอาเหรอ
ใช่ แบบพนักงานเซเว่นอย่างเงี้ยดำล้วน
รุ่นเอาใจคนทำงานเลยนะ เอาเอาระบุระบุระบุบริษัทได้เลย
อุ้ยอุ้ยขอโทษหนูระบุรถ
พนักงานส่วนใหญ่
พนักงานส่วนใหญ่นะคะ ชอบทำหารองเท้าที่เป็นสีดำล้วนนะคะ
อ่าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด ก็ไม่ได้อีก
เจ็ดสิบเอ็ดเอา
อ่า
เจ็ดสิบเอ็ด
ก็ไม่ได้
อ่า Taweekit ก็ใส่แหม
ใช่ค่ะ
โลตัส
หลายหลายหลาย ๆบริษัท
โลตัสก็ใส่บิ๊กซีก็ใส่
หลาย ๆ บริษัท เน้นว่าหลาย ๆ บริษัท
อันนี้มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดเลยนะจ๊ะ
พี่รู้แล้วทำไมเขาใส่เพราะเขาเบามากเลยนะ
เบาค่ะ
เบามากเลย
ใส่แล้วบินได้เลยนะคะ
เอาใส่แล้วบินได้เลยเหรอ
อันนี้อันนี้เกิน
ลอย
อ๋อ
ไปค่ะอันนี้ก็ถือว่าโกงโกงขี้โกงแล้วล่ะค่ะไม่ใช่แล้วนะคะ
ได้ค่ะลอยได้
เอารุ่นนี้รุ่นรุ่นเอาใจอ่า แรงงานที่แบบเดินเดินยืนเป็นเวลานานเดินมากเอ่
ใช ไม่ว่าจะเดินยืน
อถูกอกถูกใจใช้ดีบอกต่อ
เหมือนเรา เหมือนเรา
สวยๆเลยคุณลูกค้า
อาทิเช่นพวกหนูอะไรอย่างงี้
พวกหนูก็ใส่ได้เนาะอ่านี่ราคาคู่นี้นะจ๊ะห้าร้อยเก้าบาท
ใส่ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยเก้าบาทแต่เบามากคู่นี้เบากว่าสี่หนึ่งเก้านะใครชอบเบาๆเชียร์สีนี้รุ่นนี้นะคุณลูกค้าห้าร้อยเก้าบาทจ้ะสวยด้วย นี่สวยด้วยสวยด้วยเบาด้วยใส่สบายเอ้าใครสนใจ Baoji ราคาพิเศษห้าร้อยเก้าบาทจ้า
ต่อไปเป็นสีเทาค่ะ
มาเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าสีเทาอ่า
โอ้ยเหมือนเราเลยนี่เหมือนทางด้านนี้เลยค่ะ ใส่แล้วจะเป็น
อ่ะโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะนี่
สวยเหมือนคนใส่
รุ่นรุ่นเขาเรียกว่าคนขายใจอ่อนนะคะ Baoji นะรุ่นไหนมาคนขายก็เหมาเรียบเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าคนขายยังต้องยอมใส่เอ้าใครสนใจนะคะ Baoji นะนี่
เวลาลูกค้าถามเราได้ตอบถูก
สวยค่ะสวย เราจะได้ตอบได้ว่ามันเป็นยังไงมันเบาจริงไหม
หรอเออนี่นี่นี่ มันเบาจริงไหมเวลาลูกค้าถามเนาะเอ
ไหมข้างในมันลื่นไหมใช่ค่ะ เราก็จะได้บอกลูกค้า
อ
ใส่วิ่งใส่เดิน
เราก็จะ เออนี่คือคนขายดีเด่นนะคะ
ใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่เดินใส่ในคู่เดียวได้เลย
อ่า
คู่เดียว
จบในคู่เดียวเลยนะเออแล้วรุ่นนี้เขาส้นเขาแยกอย่างนี้ด้วยนะ เป็นรอยแยกด้วยเนาะ
เราใส่ไปข้างในเบาเบาแล้ว
มันทำให้กล่อง
หรอ
ก็มัน
เกาะมากเกาะแม่มันเกาะพื้น
มันนุ่มมาก
อ่ะรุ่นนี้เกาะเกาะมากเลยนะ ว่าตุ๊กแกเกาะดีแล้วอันนี้ยิ่งกว่าตุ๊กแกอีกนะ
เวลาเดินปุ๊บถ้าเราจะทำเหมือนไมเคิลแจ็คสันก็ได้นะพี่รุ้ง
อันนี้เป็นที่ตุ๊กแก
โอ๊ย
โอ๊ยติด
โอ๊ย
โอ๊ยติด โอ๊ยขนหลุดหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อย่าเล่นนะ อย่าหาเล่นเนาะ อย่าหาเล่นนะ
เอาก็ห้าร้อยเก้าบาทคุณลูกค้าอย่าหาเล่นนะเออสีเทาค่ะนี่ที่น้องน้ำใส่อยู่นะอ่าอ่ะใครสนใจคู่นี้ห้าร้อยเก้าบาทจ้า
ต่อไปสีขาวล้วนพี่รุ้งใช่แล้วอ่ะต่อไปเป็นรุ่นต่อไป
อ่ะ อันนี้เป็นเทา
เทาแบบเรียบๆใช่ค่ะ
ส้น ส้นเขาเหมือนกันหมดเลยนะ ส้นเขาเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่ลายแล้วก็
เนื้อผ้า
เนื้อผ้าเนาะอ่ะอันนี้เป็นเทาตัดชมพูค่ะ
อันนี้จะคล้ายๆตัวนี้
เหมือนอะไรนะ
ค่ะเหมือนมันเป็นแบบตะข่าย
ตะข่ายตะข่ายอะซูมให้ใกล้ๆนะคุณลูกค้านี่เป็นไง Baoji มาแล้วจ้า
ลายงูด้วยลาย
สี่ร้อยสิบเก้า บาทใครจะเอฟ
อันนี้ลาย
หน้าไลฟ์สด
ลายงูสิง
ใคร ไหน
ลาย
ไม่ไม่มันมีอีกอันหนึ่งลายงู
ใคร ใครจะมาที่หน้าร้านแวะมาจ้ะ สี่ร้อยสิบเก้า บาทสีเทาจ้าของผู้หญิงนะคะอ่ะ
ไหนอีกเอ่ยดำค่ะดำค่ะดำล้วน
อันนี้รุ่นนี้คือเขาจะมีแถบแถบสะท้อนแสงด้านหลังเนาะอ่านี่เห็น
ใช่ แต่อันนี้คือล้วนเลยนะแบบ
เห็นเด่นมาแต่ไกลกลางคืนกลาง
ถั่วต้ม
เวลาเดินกลางคืนเดินกลางคืน
คืนก็เห็น เดินกลางคืน
ฮัลโหลมีคนโทรมาใช่ไหม ฮัลโหลค่ะฮัลโหล ตอนโทรมาไม่รู้เรื่องเวลาไหม
โฆษณา
ไม่ใช่เวลาไหม
อ่ะ สี่ร้อยสิบเก้า บาทจ้าคุณลูกค้านี่ สีดำล้วน มีแถบสะท้อนแสงกลางคืนค่ะเดินไปที่ไหนใครก็เห็นจ้ะ
ไฟส่องมาเห็นแต่ไกลนะคะ
เออเห็นแต่ไกลนะคะไม่เห็นเรานะคะเห็นแค่รองเท้านะคะ
ไม่ไม่ค่ะเห็นแค่รองเท้ารองเท้าเดินได้
อยากเห็นเราต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงด้วยนะคะ
แต่อย่าไปเดินที่เปลี่ยวๆคนเดียวนะคะ
แล้วก็ไปยืนโบกรถใช่ไหมเดี๋ยวโดนปล้นรองเท้า
เดี๋ยวคนที่เดินผ่านมาเขาจะคิดว่าเป็นผีค่ะ
เอาแต่รุ่นนี้ตกรถกลางคืนตกรถตารางคืนนี่ช่วยได้นะเออ
แต่ว่าอย่าไปเดินที่เปลี่ยวๆก็พอ
เอาโบกถอดโบกเลย
ช่วยด้วยค่ะ รถน้ำมันหมดค่ะช่วยได้
ถ้าหนูเป็นรถนะหนูหนูรีบรีบเหยียบเลยอ่ะ
หนูนี่อย่างนี้เลยนะ
ใช่
แทนที่เขาจะจอดให้
ไม่ไปกว่าเดิม
ไม่ช่วยเขาด้วย
เอาตกลงจะขายไหมรองเท้าเนี่ย
ขายค่ะขาย
สี่ร้อยสิบเก้า บาทเอาคุณลูกค้าสี่ร้อยสิบเก้า บาทจ้าสีดำล้วนนะคะอ่ะสวยๆเลยคู่นี้ก็สวยจ้าเบาแน่นอนเบาแน่นอนเบาเหมือนจะบินนะคะอ่ะไปต่อจ้าสาวหวานจ้าชมพูเข้มหน้านี้คุณลูกค้าสีชมพูเข้มจ้ายังมีแถบสะท้อนแสงด้านหลังนะคุณลูกค้านี่นี่นี่เฮ้ยพี่ถามหน่อยนี่ไว้ทำไมอ่ะสงสัยอย่างแรงเลย
ต่ออีกสีหนึ่งค่ะ มันเป็นทุกคู่เลยนะคะของ Baoji ไม่
เอ่อ
เราสามารถ
เอาไว้เวลา
ไว้ตากเหรอ
ห้อยได้
ไงเราดึง
เอาเหรอไว้ดึงขึ้นใช่ไหมอ๋อนี่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรองเท้า
สามารถซักเวลาแบบอยากห้อยอย่างนี้
เอาห้อยตากได้
อยากห้อยก็ได้นะอ๋อ
มันเบาไงห้อยได้
อย่างนี้นะ
เกี่ยวกับตะขอห้อยเลยตาก
อ่ะ
แนะนำว่าให้ตากไว้ในบ้านนะคะเดี๋ยวหายตากข้างนอก เอาออกมานอกบ้าน
คำเตือนเนาะคุณไม่ควรตากนอกบ้าน
คำเตือน
ใช่ค่ะ
คุณไม่ควรตากนอกบ้านเพราะ
แต่ขนาดในบ้านยังหาได้เลย
เดี๋ยวหาย
เพราะคนในบ้านยังขโมยเลยนะ
สวย ใช่
สวยจนจะสวยสวยจนตากนอกบ้านไม่ได้โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้อ่ะอ่ะเตือนแล้วนะคะ
เตือนแล้วนะคะ
เตือนค่ะ เป็นคำ
บอก
อ๋อ
เตือน
แล้วนะคะ
ดอกจันไว้สักร้อยดอกเลย
ร้อยดอกนะคะโอเคอ่ะ Baoji สวยๆจ้าคู่นี้แบ่งประมาณนี้นะคุณลูกค้านี่สวยจริงๆพี่ชอบสีนี้เออสีนี้สวยจังเลยอ่ะเพราะเขาเขาสีชมพูทั้งทั้งส้นทั้งรองเท้าเลยไงเป็นโทนชมพูทั้งหมดเลยคุณลูกค้าโอ้โห
สวย มีครบทุกไซส์เลยนะคะ ใช่
ดีต่อใจอีกแล้วค่ะคู่นี้สี่ร้อยสิบเก้า บาทใครจะรับทักมานะจ๊ะ
ต่อใจที่รู้ ดีต่อใจ
ดีต่อใจตลอดเลยมาที่ไรใจอ่อนทุกทีเลยอ่ะไปต่อจ้า
ทุกคู่เลย โอเคต่อไปสีนี้เอาใจนักศึกษานักเรียนอะไรประมาณนี้
เอาใจน้องๆนักศึกษานะจ๊ะ เขาเหมือนจะอ่านนะเขาก็ไม่รู้ซิกซักซิกซักแล้วเขาก็ไปยืนยิ้มอยู่นะ
เขาจะที่เดิม
คือ
เป็นกระต่ายไง
คือ คือเอ๊ะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เดิมนะเออเออ
คอมเมนต์เดิมค่ะไม่มีเบอร์
ทำไมไม่อ่านตั้งแต่ข้างบนเลยอะคะ มีแค่นี้
มีแค่นี้ค่ะ
อ่ะสีขาวจ้าสีขาวค่ะสวยจนคุณสะอาดต้องหยุดมองนะคะ
อ๋อหยุดมอง
คนนี้หยุดมองคุณค่ะ
คุณสะอาดรับสักครู่ไหมคะคุณสะอาดคะ สี่ร้อยสิบเก้าบาทค่ะใส่แล้วเหมือนลอยค่ะ เบาสบายค่ะ มีแถบสะท้อนแสงให้ด้วยสีขาวผ้าตะข่ายคุณลูกค้าสีขาวเรียบร้อยใส่ไปโรงเรียนได้ใส่ไปทำงานได้เรียบร้อยคุณหมอคุณพยาบาลใส่ได้เนาะ Baoji สี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้ามาใหม่นะ
ได้ค่ะ
อ่ะไปดูต่อจ้า อันนี้เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้านี่ อันนี้เป็นรุ่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้มันจะสูงหน่อยเนาะ
ใช่มันจะเหมือน
นี่ ข้อหุ้มข้อไปถึงข้างบนเลยนะอ่า
ใช่ อันนี้หนูเอาใส่วิ่งนะพี่
มี รองเท้าวิ่งนะคุณลูกค้ามีมีช่องตรงกลางให้ตรงนี้ด้วยลดแรงกดทับนะคะ
ถ้าปัญหาผิว่เก่า
นี
โลชั่น
เฮ้ยสวยอะสีดำ
เลือกให้ถูกขวดถูกผิวที่ใช่ในเจ็ด
มีลายเนี่ยค่ะ
นี่เอ้าใครชอบคู่นี้คุณลูกค้า
วัน
ห้าร้อยเก้าบาทจากคู่นี้เป็นรองเท้าวิ่งรุ่นนี้ รองเท้าวิ่ง
ใส่วิ่งก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้
เบลจิ วิ่งได้เที่ยวได้จีบสาวได้
ในคู่เดียวกันจีบสาวไม่ได้
ห้าร้อยเก้าบาทเออไม่ใช่จีบจีบหนุ่มได้
ใช่ค่ะ
ใส่ไปดินเนอร์ได้ใส่ไป breakfast ได้ ใส่ไป
ได้ทุกสถานการณ์
ใส่ไปตอนเช้าเขาเรียกอะไร อะไรนะ breakfast เหรอตอนเช้าเออ
Yes yes
หนูใส่ไปหาหลอดธงเลยค่ะ
เออ อ่าไปเลาะทงได้หาเห็ดหาหาเขียดได้นะรุ่นนี้เออเพราะว่าเขียดเขาโดดเร็วไง
ได้ค่ะ อะไรก็ตามแต่รองเท้าต้องรู้ไว้ก่อน
รบกวนระวัง ระวังตรงนี้นะคะกิ้งกืออาจเดินผ่านได้ค่ะ
อ่าก็ไม่เป็นไรให้เขาผ่านมาเขาผ่านไปไง
ใช่
รุ่นรุ่นใจดีให้กิ้งกือผ่านได้รุ่นนี้
เป็นที่พักให้กิ้งกือ
เหมือนรางรถไฟอะไรประมาณ
เออไม่มีเหยียบไม่มีเหยียบมดไม่มีเหยียบกิ้งกือเออเขาจะป้อนผ่านไปเออรุ่น
ไม่มีค่ะสามารถปีนขึ้นลอดผ่าน
แล้วก็เดินไปพร้อมกับเรา
เออ
Limited Edition
ตัวนี้มีทั้งหมดสี่สีนะคะ
สีสีอ่ะห้าร้อยเก้าบาทสีดำก่อนนะไปต่อจ้า เทาตัดชมพูค่ะ
ดำเทาชมพู
คุณลูกค้าสังเกตนะช่องเขาจะทะลุผ่านเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการลดแรงกระแทก
รีบ
เอานิ้วแหย่เข้าไปก็ได้
ไม่มีปัญหาค่ะนิ้วพี่ไม่น่าได้ อ่ะ ลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีคุณลูกค้ารองเท้าวิ่งรองเท้าใส่จับกบจับเขียดนะคะ
ค่ะอะไรก็ตามแต่รู้ไว้ก่อนรองเท้า
ได้หมดได้หมด อ่า
อย่าลงน้ำนะคะ เปียกค่ะ
อย่าลงน้ำนะคะเปียกอ๋อมันมีรุ่นลงน้ำได้ไหมมี
เปียกค่ะ อ๋อมีได้ค่ะ
มีค่ะเป็นหนังค่ะ
รุ่นไหนเนาะเป็นหนัง
ก็อาจจะหนักๆหน่อยแล้วกันนะคะถ้าขึ้นจากน้ำ
ก็อาจจะจมเลย
เฮ้ยคู่นี้สวยคู่นี้สวยเทาตัดชมพู ห้าร้อยเก้าบาทจากคุณลูกค้า
สีนี้สวยกว่า
Baoji ค่ะห้าร้อยเก้าบาท
สีนี้ใส่แล้ว แพงมาก
เอ้ยสมกับสมกับเป็นรุ่นใหม่จริงๆเนาะเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆเพิ่มความสวยเพิ่มความนุ่มเพิ่มความเบาสบายไปเรื่อยๆเนาะอ่ะห้าร้อยเก้าบาทสวยๆเลยจ้า
ใส่แล้วดูแพงค่ะใส่แล้วดูแพง ใช่ ใช่ พัฒนา
สุดยอดเลยคู่นี้อ่ะ
ไปสีที่สามเลยค่ะ สีนี้
สีนี้แหละสีนี้แหละสีนี้เลยใช่ไหม
โอ้ยสีนี้เอฟ ซี สีนี้แหละสีนี้แหละที่เราคอย
สีนี้ใส่แล้วสีนี้ใส่แล้วผู้ชายวิ่งตามเลยนะคะพี่ลุง
ในกล้องอาจจะสีแบบบางหน่อยแต่ว่า
สีนี้นะคุณคุณคุณผู้หญิงที่ใส่สีนะนี้นะจะหวานก็ไม่หวานจะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวเนาะเออเป็นหวานซ้ำ
หนูเป็นเค เอฟ ซี สีนี้
อะไรนะหนูเป็น
เค เอฟ ซี
หนูเป็น เค เอฟซี
เค เอฟ ซีสีนี้
ตัดเคทิ้งนะคะ
สีนี้ใส่แล้วผู้วิ่งตามค่ะ
อันนี้เป็นแบบ คือได้ทั้งหวานได้ทั้งแนวเปรี้ยวโอ้โหแบบสี
ใส่แล้วผู้วิ่งตามเลย
สีพีใส่แล้วผู้วิ่งตามนะคะ
ตามเขาหรือเปล่า
วิ่งตามเขาค่ะไม่ใช่เขาวิ่งตามเรานะ
เอ อ
แหมเล่นมุกกันก็ไม่ทัน
เพลงหน่อยเพลงหน่อยเพลงหน่อยเออใส่แล้วผู้สนนะคะพวกนี้เอ
ใช่สนไม่ใช่สนเรานะคะสนรองเท้าว่าชอบแบบไหน
อเออ สนรองเท้านะไม่ใช่
เขาวิ่งตามมาถามว่าเอ้ยรองเท้านี้ซื้อที่ไหนคะ
เ
อะไรประมาณ
อะไร
ออเนี่ยเนี่ย
นี้นะคะ
พูดช้าเลยนะผู้ชาย
นะคะ
ห้าร้อยเก้าบาทจ้าคุณลูกค้าสีนี้สวยสีนี้สวย หวานหวานฟันเปรี้ยวนะเอ้าใครชอบคู่นี้ทักมานะคุณลูกค้าเชียร์สีนี้เนาะ
เชียร์สีนี้เพราะว่าเพราะว่าไม่คะชอบ
แม่ค้าเชียร์สีนี้ แม่ค้าชอบสีนี้นะเอ
ชอบเป็นส่วนส่วนตัวเลย
อ ใส่เที่ยวได้ ใส่ออกเดทได้เหมือนกันคู่นี้
ค่ะต่อไปเป็นสีนี้ค่ะ
นี่สีนี้เข้าหมดไหนดี
สีนี้ก็สวยสีน้ำตาลน้ำตาลใช่
สีนี้สุขุมลุ่มลึกดูดีเนาะ
ดูแบบขรึมๆดี
ดูแบบผู้ดีอ่ะ
ใช่
สีผู้ดีค่ะอันนี้ ใส่แล้วดูแพงใส่แล้วดูหรูแต่ราคาสุดพิเศษเลยห้าร้อยเก้าบาทพอสีนี้คุณลูกค้า ห้าร้อยเก้าบาทกับ Baoji สวยๆคู่นี้ค่ะเป็นน้ำตาลตัดตัดคล้ายๆมังคุดอ่อนนะคะสีมังคุดอ่อนกับน้ำตาลตัดกัน
ปวดหัวมากมากเลย
สวยมาก ห้าร้อยเก้าบาทสนใจทักมานะคะคุณลูกค้าขาย้ำว่าที่โชว์ในไลฟ์นี้เป็น Baoji มาใหม่ทั้งหมดเลยใครที่เป็นในส่วนของ
นั่นจับโทรศัพท์ จับโทรศัพท์
เอฟ ซี Baoji แล้วอยากจะได้รุ่นใหม่ๆชมไลฟ์นี้กันไปเรื่อยๆคุณลูกค้าสนใจคู่ไหนทักมาทักมาทางช่องทาง Messenger แคปหน้าจอระบุเบอร์มาได้เลยของเพิ่งมาไซส์ครบเบอร์ครบสีครบค่ะอ่าอย่ารอนาน
ส่วนต้มค่ะ เบอร์โทรก็ครบนะคะ
เบอร์โทรก็ครบ
อุ้ยตายแล้ว
เบอร์ห้าค่ะเบอร์ห้า
ต่อไปเป็นของผู้ชายค่ะ
มาของคุณสุภาพบุรุษบ้างอันนี้ก็มาใหม่อ่า
มีรุ่นเดียวนะคะ
มีรุ่นเดียวด้วยอ่า อันนี้วิ่งได้เนาะรองเท้าวิ่งได้อ่า ส้นหนามากของคุณสุภาพบุรุษ
ถ้าใครกลัว
พี่รู้ต้องกดพื้นข้างในดูว่ามันนุ่มแค่ไหน
ใครกลัวว่าแบบมันจะเล็กหรือว่าอะไรรองเท้านี้สามารถยืดได้ตาม
เอาเหรอ อันนี้นุ่มนะคะคือข้างในนุ่มคุณลูกค้าถ้าอยากไม่มั่นใจต้องมาลองสวมใส่ดูแล้วค่อยแล้วค่อยตัดสินใจนะ
ใช่ ของผู้ชายจะเป็นเริ่มต้นที่ไซส์
ต้มค่ะ
สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า เลยนะคะ
สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้าอันนี้เป็นเทาล้วนเนาะแต่งลายนิดๆเทาล้วนพื้นขาวค่ะคุณลูกค้า
ต้องมีบอจินิดเป็น
เทาล้วนพื้นขาวคือพื้นของคุณผู้ชายเขาจะแต่งลายนะ
ลาย
แต่งลาย
ลาย
เออใส่ฟ้ากับใส่อะไรแบบ
อ่า เป็นใส่วิ่งได้ใส่เดินได้จ้ะราคาสุดพิเศษเลยห้าร้อยสามสิบเก้าบาทจ้ะห้าร้อยสามสิบเก้าบาทใครจะรับทักมานะจ๊ะนี บุรุษมีคู่เดียวเหรอ อ๋อ มีหลายสีสีเทาแล้วจ้ะ
สามสีค่ะ
ต่อมาสีดำค่ะ
ดำล้วนจ้า
บุรุษบุรุษดำล้วนจ้ะนี่ สีดำจะเห็นส้นชัดนี่เลยค่ะ ส้นเขาแต่งประมาณนี้ อ่า นี่ ลายตัวนี้สวยมาก Baoji เขาจะเป็นตาแบบนี้เหรอ ใช่ไหม
ส่วนใหญ่
ช่วงนี้ตอนนี้เป็นฮิตเป็นลายนี้
เป็นเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะ อ่า นี่ เป็นตัว B เหรอเนาะ B I นะพี่ว่าใช่ไหม
บี เจ
Baoji บี เจ เหรอ เป็นผ้าตะข่ายนะ คุณลูกค้า เป็นผ้าตะข่ายใส่วิ่งได้ใส่ทำงานได้
ใส่แล้วมันก็จะยืดหยุ่นดี เพราะมันยืดสั้นค่ะ
ใส่ช้อปปิ้งได้นะจ๊ะ ใส่ไปไหนก็ดูดีแหละรองเท้าผ้าใบเนาะ
ใส่นอนก็ได้ค่ะ
ใช่
ใส่นอนเลยนะ
ได้ ได้เหรอ ได้
จะดีเหรอ
ไม่ถึง
ควรจะต้องนอนกับรองเท้าไปเลยนะ
ก็อันนี้ก็พิจารณานิดนึงนะคะ
ใครที่กลัวหายก็ใส่นอนไปเลย
ค่ะ
นอกจากไม่ควรตากข้างนอกแล้วควรใส่นอนด้วย ถ้าไม่อยากให้หายนะ
ใช่ ระแวงระแวงมาก ความระแวงเป็นเหตุ
ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทจ้าคุณลูกค้า Baoji สวยๆมาสีสุดท้ายของคุณสุภาพบุรุษค่ะ
ขาว
ขาวล้วนเลย นี่ สังเกตตรงนี้เขาจะสูงขึ้นนะคะนี่ วิ่งได้วิ่งได้ไม่เป็นปัญหาคุณลูกค้ารุ่นนี้ เป็นแบบร้อยเชือกนะคะ สวยๆเลยจ้า วัสดุตรงพื้นนะคะ ยึดติดได้ดีกับราคาสุดพิเศษเลย ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท Baoji ใหม่ล่าสุดที่ Taweekit Supercenter ค่ะ นี่ ลูกค้านิ่งมากเลย ลูกค้าชมชมเราแต่ไม่ถามอะไรเราเลยอ่ะ ยี่สิบ กว่าท่าน ขอบคุณคุณน้องอ้อนะ ถามมาอยากได้ขาวตัดเหลือง แต่ไม่มีเนาะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยขาวตัดเหลืองนะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าจบแล้วนะคะสำหรับ Baoji เซ็ต New Collection ใหม่ล่าสุดที่ Taweekit Supercenter ใครสนใจยังไง แอดมินดูแลคุณลูกค้าจนถึง สองทุ่มทุกๆวัน แคปหน้าจอในไลฟ์สดนี้แล้วก็ทักไป ราคานี้เราขายทั้งหน้าร้านแล้วก็หน้า Live นะคะ คุณลูกค้าสะดวกช่องทางไหน
ใช่
ตัดสินใจได้เลยนะ จัดส่งซื้อครบ ห้าร้อย บาทส่งฟรีไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรอ่าเพราะฉะนั้น Baoji หนึ่งคู่ส่งฟรีแน่นอนถ้าคุณลูกค้าอยู่ภายในตัวเมืองนะ
ใช่ อ่าห้าร้อยแล้ว
ยอดมาก
ห้าร้อย up ทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ยมันมี สี่ร้อย ด้วยเนี่ย ซื้ออย่างอื่นด้วยก็ได้นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะถ้าไม่ผิดหนูจะเต้นให้ดูแล้วนะ หัวหน้าเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า
จบแล้วนะคะ คุณลูกค้าจบแล้วนะ
ในส่วนของพี่ปลานะคะเข้ามาไลฟ์สดแล้ว
เพิ่งเข้ามาดูตอน Live เสร็จจบแล้วนะคะ หัวหน้า
ทวงทวงไลค์แชร์พี่ปาสิ
พี่ปลาคะ
แชร์ด้วยนะคะ
เข้าแล้วต้องแชร์นะคะ เข้าแล้วต้องแชร์แชร์ประมาณอ๋อยี่สิบสามสิบแชร์ก็ไม่ว่ากันนะคะ
คนเดียวไปเลยนะคะ
เรายินดีให้พี่ปลาแชร์นะคะ
แล้วก็บอกพี่ปาด้วยว่าพี่ปาขาตอนนี้คนสวยกว่ารองเท้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คนสวยกับรองเท้านะคะพี่ปลาขา
อ่า ที่เมื่อก่อนก็จะพูดว่ารองเท้านะคะ สวยกว่าคนขาย
เออ เออฮะ
ตอนนี้นะคะ คนขาย
คนขายสวย
อันนี้
สวยกว่าแล้ว
อันนี้วิญญาณพิตตี้เข้าสิง <laughs> ทำไมต้องคุยภาษาพิตตี้กับหัวหน้าด้วยอ่ะ
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า
เวลาขายของคุยปกติ แต่คุยกับหัวหน้าต้องใช้ภาษาพิตตี้
ค่ะ ก็อีกเสียงหนึ่ง
ต้องใช้อีกเสียงหนึ่ง
เอ
เสียง
เพื่อที่
อ
สองค่ะคุยกับลูกค้าเสียงสอง
จะเอ่อ
เออหัวหน้าล่ะ
คุยกับหัวหน้าเสียงสาม
เสียงสามนะโอ้
บางทีลูกค้าก็เป็นเสียงที่หนึ่งร้อยก็มี
เสียงที่หนึ่งร้อยก็มานะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแบบว่าเป็นเสียงเสียงที่สี่
อย่า เราบริการ
เสียงที่สี่เหรอ
เราเอาเสียง ใช่ก็เสียงที่สี่ผิดก็เสียงที่สี่ร้อยแปดสิบแปด
เออ <laughs> อ่ะ
อีคิวค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราโยกโยกโยกนิดนึงแล้วเราก็ลาไปเลยนะ โอเคไหมอ่ะ ลาไปก่อนค่ะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ่ะ ยกโชว์หน่อยนึง เออ เออ เจอค่ะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ เย้